วัสดีค่ะ
ATILA CROPPERS ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นลูกครึ่งด้วยเนี่ยเราเป็นลูกครึ่งอะไรคะจุดเริ่มต้นของการเข้ามาสู่วงการในแบบ magazine อย่างเงี้ยเริ่มต้นมาจากอะไรอะที่ถ่ายแบบเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับเกรงๆแบบเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้ครับ
ปกติอาติล่าเป็นแบบไหนคะเคยลองรับไหมเรียกตัวเองว่าเป็น sex worker ได้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ทำผิด policy ของเขาด้วยเลย
อะไรคือความยากของการทำ OnlyFans
มันยากไปซะทุกอย่างครับ
คิดว่าอะไรคือจุดขายในตัวเองคะ
ผมก็ไม่แน่ใจครับผมไม่รู้ว่าผมมีจุดขายอะไรหรือเปล่าด้วยซ้ำ
ในร่างกายตัวเองเนี่ยชอบจุดไหนมากที่สุดสายตาเขายั่วเพศนะเนี่ยนี่ดาวไม่กล้ามองก่อนนะ <laughs> ทำไมชอบให้คนอื่นเรียกตัวเองว่า daddy เด็กที่อาติล่าชอบถ่ายรูปลงใช่ลูกตัวเองจริงๆหรือเปล่าน้องขึมมากเลยน้องยิ้มให้พี่หน่อยสิ <laughs> พอใจกับขนาดของตัวเองหรือเปล่า49 52 56วันหนึ่งเนี่ยรุกสูงสุดนี่กี่คนถ้ามากกว่านั้นก็คือเหนื่อยใช่ไหม
คนเดียวหลายครั้งได้ครับ
<laughs> สเปคของอาติล่าเป็นแบบไหนเราบ่งบอกรสนิยมทางเพศชัดเจนเลยว่าเราเป็น queer เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าผมไม่มีนิยามคำว่าเพศครับยังได้อีกเยอะครับ
ปกติมีเซ็กนี่ชอบท่าไหนที่สุด
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับมันเสร็จเร็วได้แหละท่าน
<laughs> ชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายมากกว่ากันทำหน้ามาหรือเปล่าพี่จะเอามือไปจับคางโอเคปะ